ดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูอะไร เมนูกุ้ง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 สำหรับใครที่ชอบกินกุ้งนะคะเผื่อจะเบื่อผัดกะเพรากุ้งแล้วเบื่ออะไรอย่างนี้แล้วนี่วันนี้เรามีเมนูมานำเสนอนี่ง่าย ๆ เลย เราก็จะมีกุ้งนะคะ เราเลือกตัวไซส์ประมาณนี้เราชอบแบบนี้ มีหมูสับด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่เลยทำง่าย ๆนะคะผงปรุงรสลาบน้ำตกนี่เราจะมาทำลาบกุ้งกินจ้า ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่นะคะ มีหมดมะนาวนะคะ เราจะเติมนิดหน่อยผงปรุงรสของเขาตัวนี้รสชาติดีนะคะ เราลองทำมาหลายรอบแล้ววันนี้เลยจะมาทำให้ดูกันจ้าเดี๋ยวเราจะไปรวนกุ้งแล้วก็รวนหมูสับกันก่อนเลยจ้าเราจะมารวนหมูสับกันก่อนเลยจ้ารวนหมูสับแล้วก็รวนกุ้งเนาะ นี่ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ หมูสับสุกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่กุ้งกันจ้ะ หมูสับได้ที่แล้วนะคะเราก็จะมาใส่กุ้งที่เราจะเอาไปทำลาบกันเลย โอ้ กุ้งเน้นๆจ้ะวันนี้กุ้งเน้นๆเลย อย่างนี้ได้นะสำหรับใครเบื่อผัดกะเพรากุ้งมาทำเป็นลาบก็ทำได้นี่ไง เดี๋ยวเราจะรอให้กุ้งสุกก่อนเนาะ กุ้งเราได้ที่แล้วนะคะ นี่จะประมาณนี้เอามาให้ดู นี่ ปิดเตาแล้วไปทำลาบกันได้เลยจ้า รวนกุ้งเราเสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่เลยผงปรุงรสลาบน้ำตก อันนี้อย่าเพิ่งใส่ไปทีเดียวนะ เราต้องดูก่อนว่าเรามันจะรสชาติมันจะเป็นยังไงค่อยๆใส่ไปนะคะ เราก็จะเติมพริกป่นเพราะเราชอบกินรสจัด ก็จะใส่พริกเยอะหน่อย เราก็จะเติม น้ำตาลนิดนึงเราชอบกินหวาน จ้ะ คนให้เข้ากันก่อนเดี๋ยวเราจะมาชิมรสกันก่อนเนาะไปรสตามที่เราชอบต้องการหรือยังเราจะชิมรสกันก่อน เติมมะนาวนิดนึง เติมอีกช้อนหนึ่งจ้ะ เติมพริก เรากินเผ็ด เสร็จแล้วก็ต้นหอมผักชี นะคะต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อย เราจะใส่ลงไปเลย น่ากินขึ้นมาแล้ว แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยกลัวเผ็ดไม่สะใจ พริกขี้หนูซอย ได้แล้วมาแล้วมาแล้วกลิ่นมาแล้ว เสร็จแล้วจ้าไปจัดจานกินกันเลย ลาบกุ้งเราเสร็จแล้วจ้าไปกินกันเลย เสร็จแล้วค่ะ ไปกินกันได้เลยลาบกุ้งลาบกุ้ง ชิมให้ดูนี่ไง ใครชอบกุ้งตัวใหญ่ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ